ไม่ทัน
จริงๆครับพูดจริงๆครับก็มาครับผมก็เลยซาบซึ้งและอยากมานานแล้วครับแต่ว่าคิวทองครับ9 เดือนกว่าจะได้ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจริงๆวันนี้ก็เกรงใจมากเลยนะเพราะว่ามีอีก6เครื่องที่ต้องรีวิวแล้วก็หูฟัง 5 ชิ้นเนี่ยหูฟัง5ชิ้นเนี่ย
หูฟังเขานับเป็นอะไรนะ นับเป็นเส้นไหมพี่
ต้องรีวิวต่อ ก็เกรงใจระดับหนึ่งครับ
<laughs> ใครที่ดูอยู่นะครับสรรพนามหูฟังเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่าง
ภายนี้ครับก็ฝากช่อง Guzap ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ช่องรีวิวเทคโนโลยีนะครับไม่ใช่แค่มือถืออย่างเดียว
อ่า
น่าจะทุกๆอย่างนะครับล่าสุดมีเก้าอี้ก็มี ครับก็แนะนำครับเข้าไปชมชอบแน่นอนบางคนอาจจะไปชมจาก
เข้าไปตู้เย็น
Guzap มาก่อนแล้วด้วยซ้ำไปนะครับก็มีครับเนี่ยก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับช่องที่รีวิวจากใจครับความรู้สึกครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมมากครับผมมากครับ
ครับ เกิดจากกราบตีนกันแหละ
ขอบคุณครับ
ครับผม
สักพักไม่ลงไปข้างล่างละ ป้าปิด
ไปต้มมาม่ากัน
จะกินมาม่าเหรอ
นี่ผมกินจริงนะเนี่ย ไอตอนมาม่าอย่าตัดทิ้งนะพี่